นี่คุณเป็นใครเนี่ย มาอยู่ในบ้านผมได้ไง
บ้านหลังนี้ไม่กี่วันก่อนป้าคนหนึ่งก็ขายให้ผมแล้วนะครับ
ฮะ ขายให้งั้นเหรอ แล้วแม่ผมไปไหนแล้ว
ผมไม่รู้ คุณก็ไปตามหาเองดิ
พี่หลง บริษัทของเรากำลังจะถูกฟ้องล้มละลายจริงๆเหรอพี่
จริงสิ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการฟ้องร้อง พี่ก็หายืมจนทั่วแล้ว รถของบ้านเราก็ขายไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังขาดเงินอีก2 ล้านกว่าบาท
ถ้าเราหาเงินไม่ได้ตามที่กำหนด เราจะทำยังไงกันดี
ถ้าไม่มีวิธีจริงๆ เราขายบ้านเราก่อนไหม ไม่เป็นไรนะอัน เราต้องผ่านมันไปให้ได้ คุณเมย์ครับ เรื่องเงินช่วยเลื่อนออกไปสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับ ผมจะรีบหาเงินมาใช้ให้เลยนะครับ
หามาใช้อะไรคะหนี้ของคุณไม่มีแล้ว
ฮะ ไม่มีแล้วเหรอครับ
นี่เอกสารของคุณ คุณดูเอาเองแล้วกันนะคะ
ใครเป็นคนช่วยผมใช้หนี้ล่ะครับ
มีป้าแก่ๆคนนึงอะค่ะ
ป้าแก่ๆคนหนึ่ง อัน มีคนช่วยเราใช้หนี้แล้วนะ ตอนนี้เราไม่มีหนี้แล้ว
ไม่มีหนี้แล้วเหรอ แล้วใครช่วยเราใช้หนี้เหรอคะพี่
ผมก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ คิดยังไงก็คิดไม่ออก แต่คุณเมย์เขาบอกว่าเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่ง หรือว่าจะเป็นแม่เรา
พี่จะบ้าเหรอ แม่เรารู้เรื่องนี้ที่ไหน อีกอย่าง แม่จะไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นมาจากไหน
งั้นเราไปเยี่ยมแม่เราดูไหม
ก็ดีค่ะ หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกัน
ไปกันเถอะ แม่ แม่ครับ
คุณมาใครครับ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มาอยู่ในบ้านผมได้ไง
บ้านหลังนี้ไม่กี่วันก่อนป้าคนหนึ่งเขาขายให้ผมแล้วนะครับ
ฮะ ขายให้งั้นเหรอ แล้วแม่ผมไปไหนแล้ว
ผมไม่รู้ คุณก็ไปตามหาเองดิ
คุณ แย่แล้วอัน ฮัลโหลแม่ แม่อยู่ไหนครับ
แม่ก็อยู่บ้านไง
อยู่บ้าน ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
หลงโทรศัพท์แม่หมดแบตหมดแล้วแค่นี้นะ
แม่ ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ แย่แล้วอัน เราแยกย้ายกันไปตามหาแม่กันเถอะ คุณไปทางนี้นะเดี๋ยวผมไปทางนี้
น้าแสง แม่อยู่กับน้าที่บ้านไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลพี่หลง หนูเจอแม่ของเราแล้วนะคะ พี่รีบมาทางนี้เลยนะ
อัน แม่อยู่ไหน แม่ แม่มาทำอะไรตรงนี้ แม่ ทำไมแม่ขายบ้านถึงไม่บอกผมสักคำ บ้านนั้น คือสมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้แม่ แม่ครับ แม่ขายบ้านหลังนั้นแล้ว แม่ไปอยู่กับผมนะ จริงๆแม่ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
ลูก แม่ไม่เป็นไร แม่สบายดี พ่อของลูกก็มาด่วนจากไปเร็ว แม่ก็ไร้ความสามารถ เลยไม่มีสมบัติอะไรเก็บไว้ให้ลูก พอดีวันนั้นแม่ไปที่บ้านลูก จะเอากับข้าวไปให้ลูก แล้วแม่ได้ยินว่าลูกกำลังจะล้มละลาย แม่เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านของเรา เพื่อช่วยลูกให้พ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ แม่ก็อายุเยอะแล้วลูก อยู่ที่ไหนนอนที่ไหนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูก ขอแค่ลูกสองคน อยู่สุขสบายแค่นี้แม่ก็สบายใจแล้ว
แม่ครับ กลับบ้านเราเถอะครับ แม่ เรากลับบ้านเรากันเถอะ